สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะ ดิฉันจะไปเรียนวิธีการทำพวงระหงษ์จากคุณจำเรียงแซ่ตั้ง หรือว่าพี่ปู โดยเริ่มดิฉันได้ไปหาซื้อกระดาษมาที่ร้านขายอุปกรณ์ต่างๆสำหรับงานประดิษฐ์นะคะ ซึ่งมีขนาดกว้าง 70.5 เซนติเมตร ยาว 98 เซน จากกระดาษที่ซื้อมามีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าจะทำเป็นพวงเล็กๆ อย่างตัวอย่างที่จะให้ท่านผู้ชมดูนี้ ก็จะได้ทั้งหมด 6 พวงด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่ทำจากกระดาษแผ่นหนึ่งทางด้านซ้ายมือ และทางด้านขวามือ ดิฉันก็จะ เอา กระดาษจากมุมทางขวาพับลงมา ทางมุมด้านซ้ายด้านล่างนะคะ และจะเห็นว่ามีกระดาษข้างล่างนั้นเหลืออยู่นิดนึงไม่เป็นไร แต่ว่าเราถือความว่าให้ทางด้านซ้ายมือนั้นกระดาษทับตรงเป็นแนวเดียวกัน ขั้นตอนที่ 3 รูปทางด้านซ้ายมือก็พับกระดาษเข้ามาด้วยกันนะคะ ก็จะกลายเป็น ลักษณะสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็คือด้านเท่ากัน2ด้าน แล้วก็ทางฐานนั้นก็จะมีความยาวมากที่สุด จะเห็นว่าทางด้านล่างนะคะจะมีกระดาษเหลื่อมล้ำกัน อันนั้นไม่เป็นไรค่ะ จะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะตัดให้เสมอกันก็ได้นะคะ แต่ตามที่พี่ปูสอนก็คือให้ปล่อยไว้ทำเป็นชายได้ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 หรือพับครั้งที่ 4 ก็เราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเช่นเดียวกันนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายก็ให้พับกระดาษเป็นลักษณะนี้ ตรงที่ปลายตะเกียบนั้นก็จะเป็นส่วนที่ด้านสั้นนะคะ ชนโดยแนวของกระดาษ สันเดียวกันนี่จะเท่าๆกันค่ะ ก็จากที่ว่าหนึ่งแผ่นที่จะมาทำหนึ่งพวงเนี่ย ดิฉันได้พับแล้วนะคะ แล้วก็ ทบไปทบมาให้ ทบสุดท้ายก็ลักษณะที่จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ปูก็บอกให้สังเกตเพราะตอนนี้ก็ถ้า เป็นถึงมีชายอย่างนี้แล้วก็ให้พอ นะคะ ก็ง่ายดีเหมือนกันจำได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญพี่ปูบอกว่าที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาสอนมาก็คือว่าตรงกลางเนี้ยให้กระดาษมันชิดใช่ไหมคะ
จ้ะ
ไม่งั้นแล้วเวลาเราตัดเนี่ยเราอาจจะไปตัดไอ้เกินแนวเขาได้แล้วมันก็จะทำให้รูปแบบเสียนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ที่สำคัญก็อย่าให้มันอะไรอ่ะ เกินกันหรือว่าขาดกันก็พยายามให้เป็นพอดี แต่อันนี้ดิฉันทำไม่ค่อยเรียบร้อย แต่ว่า ก็เดี๋ยวอันที่สองสวยกว่านี้ค่ะ
<laughs> อัน นี่ก็สวย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะพี่ป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ู นานแล้วนะคะ ตอนนั้นที่มาหาพี่ปู แล้วก็ให้ทำ เชื่อมลูกแพรให้ดู
อ่าใช่สต็อกเวียอะไรอ่ะ
นะ ก็มีคนเคยพูดกับหนูเหมือนกันนะ ว่าออกมาแล้วหน้าตาสวยสีสวย
อ่า
เนาะค่ะ แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาที่บ้านพี่ปูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเคยได้ข่าวจาก คุณปู ที่ใกล้ๆบ้านดิฉันมีคนชื่อปู2คนค่ะ <laughs> ปูอีกคนหนึ่งก็คือคุณรัตดาที่จัดงาน Cruises Outside London นะคะ แล้วก็พี่ปูคนนี้แม่ของแพทริกซึ่งแพทริกนี่เป็นเด็กที่เก่งมากเลยนะคะ เรียนเก่งแล้วก็เคยได้เป็นแชมป์
อ่า
อะไรนะพี่ปู
แคม
แข่งขันทายปัญหา
อ่าใช่ของเฟฟลัม
ค่ะ เด็กในเขตเฟรเวอรอนก็คือในเขตของอัลเมเรอตรงนี้
อ่า
ตอนนั้นก็หลายปีมาแล้วนะ
อ่าใช่ละ
ค่ะ อนาคตเขาอยากจะเป็น เคยบอกไหมคะ ลูกชาย
อ่าเขาเคยบอกอยู่ อืมเขาอยาก
อยากเป็นอะไรคะ
เขาอยากทำงานที่เกี่ยวกับ รามอนเดอร์ซุกอ่ะ
เอาร่ำเถอะก็หมายถึง
อ่า อ่า
อวกาศ
อ่า
นะใช่ไหมคะ
ใช่เพียงแต่ว่าเขา
เก่งเก่ง
เขาบอกว่าเขาอยากอยู่ข้างล่างเขาไม่อยากขึ้นไปข้างบน
อ๋ออาจจะอยู่ข้างบนข้างล่างเลยก็เก่งนะคะ เอาอย่างนั้นดีกว่า
อ่า
วันนี้มานี่ก็เพราะว่าน้องปู คุณระดาเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ปูเนี่ยมีฝีมือในการทำ ของที่เขาเรียกอะไรพวงห้อยใช่ไหมคะตามงานวัดต่างๆนะคะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็ฉันก็เลยสนใจว่าพี่ปูช่วยทำหน่อยสิเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีงานไทยที่จะมาถึงหลายๆอย่างเลยนะคะงานวัดแล้วก็ถึงไม่ได้เอาไปแขวนไปห้อยตรงไหนแต่ก็สนใจค่ะว่าทำยังไงเพราะว่าตอนเด็กๆก็เคย เนาะไปเห็นที่งานวัดแล้วก็โอ้มันสวยดีและยิ่งสีสันแบบนี้
อืมอืม
วันนี้ก็เลยมานั่งพี่ปูจากที่ได้ดูไปแล้วนะคะ ที่พี่ปูทำเมื่อกี้นี้มันอันยาวแต่ว่าดิฉันว่าน่าจะเริ่มที่อันเล็กๆสั้นๆแบบนี้ก่อนนะคะก็เลยทำตามพับมาแล้วก็ หนูเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นแฉกใช่ไหมคะพี่ปูจะเริ่มตัดตรงอันไหนก็ได้เพราะเดี๋ยวเราต้องสลับอยู่แล้ว
ใช่ อันไหนก็ได้ค่ะ ใช่
ค่ะแล้วเริ่มจากตรงไหนคะประมาณสัก ที่ตัด เป็นอันแรก
นิดนึงคือให้เราดู ข้อนิ้ว
ค่ะ
ขนาดหนึ่งข้อนิ้วอ่า
นิ้วเราค่ะ นั่นแหละแล้วก็ตัด
แล้วก็เริ่มตัดได้เลย
นะคะแล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆแล้วช่องว่างช่องไฟก็ประมาณสัก1 เซนเนาะเอาหยาบๆก่อนเพื่อที่จะดูว่าเป็นยังไง
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะ <laughs> ว่าจะเสียกี่แผ่น ต้องนิ่งนะคะ
เออ
แล้วกรรไกรต้องคม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ต้องคอยระวังอย่าไปตัดมัน ลึกมากยาวมากเดี๋ยวมันจะขาด <laughs> เออ
ค่ะเดี๋ยวหนูลอง ทำอันนึงก่อนแล้วให้รู้แนว
อือฮึ
ว่าเดี๋ยวอันหน้านี่เราจะต้องค่อยต้องเบาอะไรยังไงต้อง
ใช่
ลึกไปตรงไหน อย่างถ้าไปทำงานวัดจริงๆก็จะมีคนมาช่วยกันใช่ไหมคะ
ใช่จะมาช่วยกันเยอะแยะเลย
หลายๆคนมันก็จะสนุก อืม
สมัยก่อนจะไปช่วยป้าเขาตัดที่วัด ไปที่วัดเลยนั่งที่ศาลาโอ้ลมพัดสบายสบาย
เนาะ แล้วตัดจนถึงตรงไหนนะคะ
อันนั้นเกือบจะถึง
ตรงท้ายเลย หนูจะทำลวกๆเร็วๆก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะดูว่าออกมาเป็นยังไงอันนี้เหลือประมาณสัก1
เกือบจะ
เซนพอไหมคะ
อ่า
พอแล้วเนาะ
ใช้ได้ละ
ค่ะ
แต่ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันมีหยักก็ได้นะหยักขึ้นก็ได้แต่หรือว่าจะปล่อยก็ได้
ค่ะ โอเค ก็เริ่มตั้งแต่มุมตรงนี้เลยใช่ไหมคะหนูรอพี่ปูก่อนดีกว่าไหมค่ะ
นี่นี่เข้าตรงนี้เลยตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ขึ้นไป
อ๋อโอเค
สามเหลี่ยมอ่าฮะ
ค่ะ ให้มันชนกันใช่ไหมคะ ชนกันตรงนี้
จ้ะ เป็นปื้นเลยสามเหลี่ยม
นี่สนุกแน่ๆเลยวันนี้
<laughs>
มีของเล่นเพิ่มอีกอย่างนึงแล้วค่ะ ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้แล้วข้างบนนี้เราก็ ต้องตัดมันสักนิดนึง
ค่ะเอาไว้ห้อย
ใช่เวลาเราใส่ได้
นิดเดียวค่ะ
ใส่ได้
แล้วก็
แล้วก็เปิด ระวัง
ค่ะเอาปื้นเอาปลายอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วก็เปิดมันใช่ไหมคะเปิดทีละชั้น
เราก็เปิดเลย ใช่
หนูใจร้อนค่ะ เปิดละ <laughs> หนึ่งละ
<laughs> ก็ของน้องเสร็จแล้วเอาเลยทำเลย
ไม่หนูทำหยาบๆอะค่ะของพี่ปูจะละเอียดหนูพอดูเป็นเชิงก่อนว่าอะไรยังไง
เออใช่
หนูจะละเอียดกว่าเห็นไหมคะ
อันนี้เส้นมันจะเล็กหน่อยอ่า ใช่เพราะว่าถ้าเราตัดหยาบนี่มันก็จะ
หนูจะไม่ค่อยเท่ากันรู้ละได้ละค่ะแล้วก็เปิด
เห็นไหม เปิดอีก แต่ว่าถ้าทำอันเล็กนะถ้าเราตัดมันละเอียดเนี่ยจะสวยแต่ถ้าอันใหญ่นี่ถ้าเราตัดหยาบนี่มันก็จะสวย
ค่ะ อืม
เพราะอะไรเพราะมันจะได้
ค่ะ
ไม่ยาวมาก
ก็เป็นแบบนี้
แล้วเราก็แกะมันออก แกะออกหมดหรือยัง
ใช้สลัดไม่ได้เหรอคะ
สลับ
สลัดสลัดไอ้มันยกแล้วก็สลัดสลัด
โอ้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้คือเดี๋ยวเราจะไปทำข้างในไม่ได้เพราะงานนี้คืองานละเอียด
<laughs> อย่างนี้แบบว่าคลี่
<laughs> ใช่คลี่มันออกละ
ใช่ไหม ใจร้อนค่ะ
<laughs> โอ้ไม่ได้ถ้าเกิดทำอย่างนั้นโอ้สมัยก่อนป้าเคย
ใช่ไหม
เคยทำกับป้าเขาป้าเขาบอกอย่าไปทำอย่างนั้นนะอีหนู
อืม ใช่อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวมันขาด
ขาดแล้วเสียดายเลยใช่ไหมเสียของไปเลย
ใช่ละนะ แล้วเราก็จะค่อยๆเปิดนี่เปิดกลางๆแล้วนะ
อย่างนั้น ค่ะ
จ้ะ
แล้ว อย่างนี้ แล้วเอามือไปไว้ข้างล่าง
ใช่ เอามือไว้ข้างล่างคือเราจะได้จับมันถูกว่ามันจะไม่ขาด
โอ้โอ้เดี๋ยวค่ะแต่หนูทำหยาบมันก็ควรจะคลี่ได้
ใช่มันจะคลี่ง่ายหน่อยใช่
ในลักษณะแบบนี้ ก็เป็นแมงมุมค่ะ
เนี่ย
<laughs> สนุก
<laughs>
<laughs> ค่ะแล้วเราสอดข้างล่าง
สอดข้างล่างรู้ไหม
อ๋อ
รู้ไหมทำไมถึงสอดข้างล่างเพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้มันจะทำให้พวงมันเปิดขึ้นแต่ว่าถ้าเราทำอีกรูปนึงนี่มันจะไม่ค่อยสวยไหมมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า อ๋อ อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
คือมันต้องมีเคล็ดลับอีกแบบหนึ่งคือเราต้องเปิด
ค่ะ
ข้างล่างมันจะทำให้
จ้ะ หนูว่าหนูผิดแน่แง่เลยใช่ไหมคะต้องกลับด้านใช่ไหม
กลับด้าน
มันถึงจะห้อยลงหรือยังไงคะ
อ๋อไม่อันนี้เส้นมันใหญ่ไป
ค่ะมันก็เลย
เส้นมันใหญ่เกินไปมันก็เลยไม่ค่อยเปิดมากนะ
ไม่ค่อยลงไม่ค่อยห้อย
ใช
โอเค่อันนั้นเป็นจุดที่ผิดพลาดค่ะ
เพราะว่าถ้าทำเส้นใหญ่นี่ถ้าสำหรับทำพวงใหญ่อะสวยแต่ว่าถ้าทำพวงเล็กนี่ถ้าใช้เส้นเล็กนี่มันจะทิ้งดีนะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเพราะช่วงทิ้งมันไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันสั้นมันสั้น <laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองอันต่อไป
<laughs>
นะ
สมกันเลยนะคะเป็นนักเรียนหัดใหม่เนี่ยดูดิคะของพี่เขาห้อยสวยของเรามันเป็นปุ้นปุ้น
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองอันใหม่ เทเราก็ซ้อน
เอาก็ซ้อนแบบนั้น
เราก็ซ้อนข้างใน
อ๋อ
แล้วเราก็จะได้ไหม
ค่ะ อืม อย่างนี้เอง
นะ
อ๋อให้มันสลับกันตรงชายตรงนี้
ใช่
อ๋อสวยซ้อนได้อย่างมากที่สุดกี่ชั้นคะหรือแล้วแต่ว่าเราจะทำ
แล้วแต่ว่าเราชอบอะนะ
หรือถ้ามากก็ไม่สวย
ใช่ถ้ามากมันก็ไม่สวย
อืม
สองชั้นสามชั้นกำลังสวย
ค่ะนี่อย่างนี้แหละรูปแบบที่เห็นบ่อยๆค่ะเมื่อตอนเด็กๆสวยมากเลย
<laughs> นะ นะ
ค่ะ อืม
มันเป็นของเก่าแก่นะเนี่ยคุณป้าเขาช่วยสอนให้นะ
ค่ะ ใช่
ตอนนั้นพี่อายุแค่น่ะ7 ขวบ8 ขวบก็ไปนั่งทำเขา
ใช่ พวงระหง
ชื่อพวงระหง
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปูต้องขอบคุณมากเลยนะคะตรงนี้แหละค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวดิฉันนั่งทำต่อค่ะ สวยจะมาโชว์ค่ะ แต่ถ้าไม่สวยก็ <laughs> โชว์ของพี่ปูแล้วกัน
อืม <laughs> หวังว่าคงชอบกันมั่งเนาะ
ค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ ที่ดิฉันทำอันแรกไปไม่สำเร็จนะคะ ไม่สวย และนี่เป็นอันที่สอง ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูคลี่ดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง คือดิฉันทำช่วงนะคะ ถี่ลงหน่อยนึง แล้วก็พยายามให้มันเสมอกัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> อ๋อกระดาษมันเกาะกันนะคะ แต่คิดว่าน่าจะทำให้ครูพอใจได้ค่ะ กับผลงานชิ้นนี้ นี่ <laughs> นี
นี่ส่วย นี่สวยจริงๆ
โอ้ไม่งั้นเดี๋ยว
เห็นไหม อันนี้ยิ่งสวยใหญ่เพราะเราตัดมัน
ถ้าไม่สวยนี่สงสัยครูไม่ให้กินก๋วยจั๊บแน่เลยวันนี้ โอ้ยตายละตายละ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 
นะสวยนะน่ารักจ้ะ
ใช้ได้ไหมคะ
จ้ะสวยใช้ได้
นะ แล้วพี่ปูบอกว่าให้เอากระดาษแข็งมาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็จะในลักษณะเป็น อะไรอะช่วยทำให้มันแข็งตัวแล้วก็ย้อยลงมาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เอาไหมพรมมาห้อยมัน โอ้โห สวยสวยค่ะ อย่างนี้สิคะ ถึงจะน่าสอน <laughs> โอ้ยดีมากเลย กระดาษอันนี้นะคะที่ฉันไปซื้อที่ในร้าน Creative ค่ะ ก็เป็นร้านที่ขายพวกงานฝีมือนะคะ ม้วนหนึ่งก็ ราคา 1 ยูโร 40 เซนต์นะคะ ประมาณนั้นไม่แน่ใจ แล้วก็1ม้วน ก็ทำอย่างนี้ได้ 6 อันนะคะ 6 พวง <laughs> นะพี่จับนะคะ
จ้ะ หยิบข้างบนไป
อ๋อเข็มค่ะ อย่างเงี้ย โอ้โห นี่มีเครื่องมือพร้อมเลยนะคะ อ๋อ ค่ะ มันก็จะช่วย
หยิบเขาก็